มีคือ
ไม่มี
ไม่มีคือ
ก็ไม่มี
<laughs>
<laughs> แต่มาที่นี่นะครับมาที่พิษณุโลกเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งสิ่งไม่มีก็ทำให้มีได้นะฮะ นะมะ
คน
นะมะมน นะ เป็นยันกันผี เรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์
<laughs> ผีไม่กล้ามาเล่นกับเรานะแต่เรา
พระหาได้ด้วย
จะเล่นกับผี พระคือความเป็นมงคล และอยู่ในจิตใจของคนไทย
ทุกคน
โดยเฉพาะพี่น้องที่นับถือศาสนา
พุทธ
<laughs> สำหรับพระที่เราเห็นเนี่ยนะครับคือพระนางพญา องค์ใหญ่ที่สุดใน
ประเทศไทย
<laughs> แล้วสร้างด้วยปัญจ โลหะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องบอกว่าไม่ว่ายุคใดสมัยใดนะครับคนไทยจะได้รับชัยชนะเสมอด้วยการสร้างขวัญกำลังใจ ในการต่อสู้อริราชศัตรูเราก็ มีพระนะครับตั้งแต่นู่นนะสมัยสมเด็จพระนเรศวรนะฮะ ท่านก็มี หลวงพ่อทางพม่านะเป็นผู้ให้ขวัญกำลังใจแล้วก็ปลูกปักความรู้ต่างๆให้ แม้กระทั่งเนี่ยนะครับกรณีของค่ายบางระจันที่เราต่อสู้กับพม่า เราก็มี พระอาจารย์ธรรมโชติ นะครับวันนี้เรามีศึกเสือเหนือใต้ตามชายแดน ทหารจะออกรบก็ต้องมีพระ นะครับอย่างน้อยมีพระแล้วก็ทำให้ ศัตรูมองไม่เห็น เราคิดว่าเราหายตัวได้เราหลบหลีกได้เราแกร่งกว่า มาวันนี้นะครับพวกสายมูไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็ต้องมีของขลังติดตัว
ติดตัวไปด้วย
นี่มาที่เนี่ยไม่มีใครเห็นเราทั้งหมดอ่ะเพราะเรามีนี่ <laughs> หลวงพ่อเจิมให้เราก็ถือว่านี่คือกำลังใจอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นไปตามนั้นหรือไม่แต่เราเชื่อ
เชื่อ
นะความเชื่อไม่ได้ทำให้คนอื่นต้องมาเดือดร้อนแต่เราเชื่อว่าเราทำสิ่งดีเราย่อมได้ ได้ดีไหม
ดี
<laughs> ผมยืนอยู่ที่ใจกลางเมืองพิษณุโลกและตรงนี้เป็นที่ ตั้งของวัดสำคัญ3วัด ขวามือผมวัดใหญ่
วัดใหญ่วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช
วัด ครับวัดตรงนี้ ทางหลังนี้
วัดหลังข้างหลังนี่เป็นวัดนางพญา
ครับแล้ววัดทางนู้น
วัดราชบูรณะพระอารามหลวง
ซึ่งหลวงพ่อเนี่ยเป็นเจ้าวาดอยู่วัดราชบูรณะ
เจ้าวาดอยู่วัดราชบูรณะ
นะครับ ก็ วันนี้นะครับ ชีวิต จะเอาสายบู๊สายมันอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสายมูประกอบเข้าไปด้วยเพราะสายมูก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับความเชื่อที่เราจะมาหวงมาห้ามกันไม่ได้จิตใจคนต้องปล่อยไปตามภาวะการภาวะเหตุการณ์แต่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนใช่ไหมฮะ
ใช่
นะครับคุณจะชอบอะไรคุณชอบไปได้แต่ไม่ทำให้คนอื่นต้องทุกข์ ใช่ไหมครับ
ทุกทรมานได้ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนให้คนอื่นมีความสุขไม่เบียดเบียนคนอื่นใช่
ความสุขของเรา ไม่เบียดเบียน ครับ แล้วก็ด้านหลังเราครับหลวงพ่อ <coughs> พระอะไรเอ่ยอ่ะ
สมเด็จพระพิมพ์นางพญา
พระพิมพ์
องค์ใหญ่ฮะใช่
องค์ใหญ่
หน้าตัก8 เมตรสูง12 เมตรกว้าง4 เมตรหล่อด้วยปัญจโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไหมฮะเนี่ย
ก็น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วเพราะที่อื่นเขาไม่ได้ทำกันนะ ที่เป็นโลหะ
<laughs> ความแปลกก็คือว่า พระนางพญา ทำไมหน้าตาไม่เห็นทำไมจมูก นะคิ้วเขาไม่มีทำไมมนๆอย่างนั้นครับ
แต่ที่จริงเขาน่ะมีนะไม่ใช่ไม่มีมีก็คือไม่มีไม่มีก็คือมี
อืม
มีไม่มีก็คือมีก็คือไม่มี
อ่า
เขาเรียกว่าพระ
เออ
ที่มองด้วยตาสองตา
อืม
พระอื่นเขาเรียกว่ามองด้วยตาตาเดียว อันนี้ต้องมองด้วยตาคือหนึ่งตาเนื้อจะมองเห็น รูปทรงท่านเป็นแบบนี้สองจะต้องมองด้วยตามใน ความสวยงามของท่านจะอยู่ข้างในไม่เหมือนพระอื่นเขา
อืม เหรอ
ไม่เหมือนเขา
อืมแล้วนี่ใครเป็นผู้คิดสร้างขึ้นมาพระนางพญาเนี่ยคือมีเหมือนไม่มี ไม่มีเหมือนมี
เมื่อ สมัยก่อนก็คือพระนางวิสุทธิกษัตริย์
อืม
เป็นผู้พระมหาธรรมราชามอบความเป็นใหญ่ให้พระนางวิสุทธิกษัตริย์สร้างเครื่องรางของขลังขึ้นมาเพื่อให้เป็น ขวัญกำลังใจแก่ ทหารและก็ประสบนิกรของพระองค์พระเอิญพระนางวิสุทธิกษัตริย์เนี้ย ก็จะทำขึ้นมาก็เลยหาผู้ที่จะมาอธิษฐานจิตเครื่องรางของขลังก็เลย ได้คนอธิษฐานจิตมี3คณะ1คณะสงฆ์2คณะฤาษี3ชีปะขาวก็เลยทำเครื่องรางของขลังขึ้นมาสามเหลี่ยมในยุคนั้นก็เป็นยุคพระนะก็เลยเอาอะไรใส่ก็เอารูปพระใส่ เมื่อรูปพระใส่สามเหลี่ยมแล้วคนยุคนั้นนะตั้งใจทำด้วยใจไม่ได้ทำเพื่อปัจจัยพระออกมาสวยเกิน
อืม
เมื่อพระออกมาสวยเกินก็คนที่เอาไปห้อยคอเอาไปถือไปแล้วก็กลัวว่าพระตนเองจะบิ่นบ้างใจบ้างในยุคสงครามบ้าง พระนางวิสุทธิกษัตริย์ก็เลยลักษณะแบบให้เอาโล่มาครอบไว้
อืม
ก็เลยเป็นอุ้มๆคล้ายๆผลมะตูม
อืม
เขาเรียกว่าต้องมองด้วยตาสองตาคือตาเนื้อและคือตาในถึงจะมองเห็นความสวยงามของท่านนะนางพญา
อืม อืมอืมอืมนะครับนี่ก็คือ ที่มาที่ไป
<laughs>
ก็รู้เหมือนไม่รู้ ไม่รู้เหมือนรู้ แล้วรู้บ้างไม่รู้บ้างก็นะปนๆกันไป
ก็คือรู้ก็คือไม่รู้ เห็นก็คือเห็นไม่เห็นก็คือเห็นนั่นแหละจ้ะ ทำให้เห็นก็เห็น
<laughs> เหมือนกับ สุภาษิตพังเพยหนังจีนยังไงไม่รู้
<laughs>
<laughs> มีคือมีมีคือไม่มีมีหรือไม่มี
ก็คือมีก็คือไม่มี
<laughs> <laughs> ฉะนั้นท่านผ่านมาที่นี่นะครับมี3วัดให้ได้มานมัสการกราบไหว้กันเนาะ
ใช่
ก็อย่างน้อยคนไทยก็ถือว่า พระคือผู้ทรงศีล227 ข้อนะซึ่งก็มากกว่าเราซึ่งมนุษย์ปุถุชนธรรมดาคนสามัญก็5ข้อ นะครับคนที่ทรงศีลมากเราก็นับถือแต่ผมเชื่อว่าศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้เสื่อมไปจากจิตใจคนไทยหรอก คนยังเคารพกราบไหว้เนาะแม้ว่าเรื่องราวไม่ดีมันก็มีตลอดละนะทุกยุคทุกสมัยทุกวงการแต่เมื่อสิ่งนั้นมันหมดไปแล้วสิ่งดีๆก็จะปรากฏอยู่
จะปรากฏอยู่จะเกิดขึ้น
นะครับ คือนะเราก็ต้องช่วยกัน
ช่วย
จรรโลง
อาจจะลงพระศาสนาเข้าไว้เพราะว่าพระศาสนาเนี่ยจะอาศัยคนใดคนหนึ่งไม่ได้ต้องอาศัยพุทธบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา
ครับ
ทั้งสี่บริษัทนี้จึงจะสามารถดำรงคงพระศาสนาไว้ได้ จะให้คนใดคนหนึ่งไม่ได้บริษัทใดบริษัทหนึ่งไม่ได้ต้องช่วยกันทั้งสี่บริษัทพระศาสนาจึงจะเจริญงอกงามต่อไปได้เมื่อมาพิษณุโลกแล้วมาวัดราชบูรณะจังหวัดพิษณุโลก ก็จะมีหลวงพ่อทองดำหลวงพ่อทองขาวหลวงพ่อทองสุข หลวงพ่อสำเร็จแล้วก็หลวงพ่อสำลีที่กำลังนั่งพูดอยู่นี้ มาเจิมนะมะมะนะนะมะมนมนสมเด็จพระนางพญา หลังจากนั้นก็จะมีหลายๆอย่างก็คือให้ ลอดเรือรับเสด็จสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาเมืองพิษณุโลกมาวัดราชบูรณะกันและหลังจากนั้นก็อย่าลืมข้ามไปฝั่งด้านโน้น ซึ่งเป็นที่ของวัดราชบูรณะ เนื้อที่1ไร่15 ตารางวาเป็นที่สามเหลี่ยมอยู่ระหว่าง3วัดคือวัดหลวงพ่อชินราช วัดนางพญาและก็วัดราชบูรณะเป็นที่สามเหลี่ยมก็นำนางพญาไปไว้ตรงโน้น ซึ่งนางพญาองค์ใหญ่นี้ก็หน้าตัก8 เมตรสูง12 เมตรกว้าง4 เมตรหล่อด้วยปัญจโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์ฉะนั้นเมื่อมาเมืองพิษณุโลกไปไหว้วัดวาอารามต่างๆหรือว่าไปดูโน่นนี่นั่นซื้อข้าวของแล้วก็อย่าลืมแวะมาสร้างบารมีกับทางวัดราชบูรณะและวัดต่างๆในเมืองพิษณุโลกกันนะความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนางพญานี้เป็นพระเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงใครก็ตามมีนางพญาติดตัวไปแล้วมาก็จะมีชัยไปก็จะมีทรัพย์เดินทางกลับไปทางไหนก็จะมีโชคโรคภัยก็จะไม่มีจะได้โชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปสุขภาพแข็งแรงธุรกิจการงานหน้าที่ที่ทำอยู่ก็จะได้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปจ้ะคือเรือลำนี้เป็นเรือรับเสด็จสมัยรัชกาลที่ 5 รศ. 120 ปี 2444 ร.5 เสด็จมายังมณฑลพิษณุโลก ก็ได้ใช้เรือลำนี้ในการเสด็จเยือนประสบนิกรของพระองค์ ซึ่งเรือนี้ก็จะมีประมาณ 20 กว่าลำ หลังจากเสด็จกลับแล้วก็ได้นำเรือนี้ขึ้นไปไว้ตามวัดวาอารามต่างๆ โดยเฉพาะวัดราชบูรณะนี่ก็นำขึ้นมาไว้1ลำจะเป็นลำใหญ่ คือยาว 12 เมตร กว้างเมตร 70 เซนนะ ก็เป็นเรือรับเสด็จสมัยรัชกาลที่ 5 ตอนเสด็จมายังมณฑลพิษณุโลกเนี่ย ก็บูรณะเมื่อปี 2527 ครั้งหนึ่ง แล้วก็ปี 2533 ก็ได้นำลงไปในแม่น้ำฉลอง 400 ปีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในนามเรือพญาจีนจตุนะ
ไม่รั่วไม่อะไรเนาะ
ฮะ
รั่วไหมฮะ
ไม่รู้นะเพราะว่าซ่อมแล้ว
ชอบเลย
หลังจากนั้นเอาขึ้นมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้นำลงไปอีกพ.ศ. 120 2444
2444ก็ถ้านับเป็น
นับแล้วจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 124 ปีปีนี้นะเฉพาะที่มาจอดอยู่นี่นะเรืออาจจะขึ้นมาก่อนอาจจะสร้างก่อน กี่ปีก็ไม่ทราบอันนี้นะแต่ว่าเฉพาะมาจอดที่วัดราชบูรณะนี่124
ครับ
ปี
ครับทีนี้ถ้าใคร อยากเห็นสิ่งนี้ด้วยตัวเองก็ต้องมาที่วัด
ต้องมาดู <laughs> ที่วัดราชบูรณะพิษณุโลก
ราชบูรณะนะฮะพิษณุโลกนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีคนมาดูอยู่เรื่อยๆ
ก็มาเรื่อยๆมาทุกวันนะไม่ค่อยขาดนะ
อ๋อครับ
คือเมื่อมาเจิมมนต์นางพญาแล้วก็จะมาลอดเรือไปนะ เพราะว่าเป็นทั้งมอมูมอมนมอธรรมะเพราะฉะนั้น มอมูมอมนมอธรรมะมีทั้งธรรมะให้ด้วยมีทั้งมนด้วยจะสามมอฮะ
สามมอ
<laughs> ต้องไปด้วยกัน
เออ
เหมือนกับต้นไม้เนี่ยเรามีเปลือกมีกระพี้มีแก่น
เออ
ต้องมีมูมีมนมีธรรมะมูที่ก็เป็นเครื่องชักจูงญาติโยมให้พาเข้าให้ถึงมนพาให้เข้าถึงธรรมะแล้วก็ไปศึกษาธรรมะอีกทีนึง
ครับ เพราะว่ามูปัจจุบันนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่รัฐบาลหนุนให้คนท่องเที่ยวในชุมชนท้องถิ่น
ใช่ ใช่ ชุมชนท้องถิ่นนะ
ก็จะได้เกิดเงินหมุนเวียน
ใช่เมื่อมาหาเราก็จะได้มีทั้งมนต์ด้วยเจิมมนต์ให้แล้วก็จะมีทั้งธรรมะให้ด้วยธรรมะ ให้ละชั่วให้ประพฤติดีให้ทำใจให้บริสุทธิ์ อย่างน้อยๆนะแล้วก็ว่ากันไปอีกทีนึง
ครับครับ
<laughs> มีโอกาสมีเวลา
แต่ พอหลวงพ่อยังมั่นใจนะว่าธรรมะ ยังชนะอาธรรม ธรรมะณปัจจุบันยังเข้าถึงจิตใจคนอยู่นะฮะ
สามารถที่จะเข้าถึงใจถึงจิตใจของคนอยู่ได้ธรรมะในปัจจุบันนี้เพราะเป็นของธรรมชาตินะ คนจะหลบเลี่ยงเบี่ยงบ่ายไม่ได้ฮะ ต้องพยายามให้เข้าถึงให้ได้ดึงให้เข้าถึงให้ได้
ครับ ถ้าธรรมะเข้าถึงจิตใจคนได้ความสงบมันก็จะ บังเกิดขึ้นแก่สังคม
ก็จะเกิดขึ้นแก่สังคม อันดับแรกก็จะเกิดขึ้นแก่ธาตุสี่ขันธ์ห้าของคนคนนั้นและต่อไปมันก็จะเกิดขึ้นเกิดผลประโยชน์ขึ้นแก่สังคมน้อยๆกระจายไปเรื่อยๆ สู่ประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปนะ
ครับ
ไม่ล้าสมัยไม่ต้องกลัวธรรมะ <laughs> เป็นอากาลิโกทันสมัยตลอดกาลใช่
ทันสมัยทันสมัยตลอดเวลา ไม่ว่าจะผ่าน ยุค
ยุคอะไรก็แล้วแต่เหอะมันก็จะทันสมัยตลอดกาล
ครับ
เข้าถึงได้ตลอดกาล
ครับ
เป็นไม้เก่าแก่จริงๆนี่มันเป็นไม้เก่า ไม้เก่า ไม้ดั้งเดิมเขา ไม้เก่า สังเกตตรงไหนสังเกตจากกระดูกของเรือ กระดูกก็ดั้งเดิมกระดูกเก่าของเขา จะมีกระดูก เรือนะ แต่หางเสือนี่จะทำใส่ใหม่หางเสือเนี่ย หางเสือจะทำใส่ใหม่แต่เขาจะมีที่เสียบของเขาจะมีอยู่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่เสียบเขาเนี่ย อันนี้ก็มันจะมี
มันก็ไม่ผุไม่อะไรเนาะ
ไม่ผูนะเหล็กดั้งเดิมอันนี้เหล็กเก่าเนี่ย
ครับ
สองอันเนี่ย ให้รู้ว่าลักษณะแบบนี้นะเนี่ยดั้งเดิมแต่ไม้อันนี้ของใหม่ทำใหม่ขึ้นมา
พวกปลวกพวกมอดก็ไม่กิน
ไม่กินนะปวกมอดนี่ไม่กิน
หรือไม้มันได้อายุตรงนั้น
ไม้ไม่ได้อายุมันอายุมากแล้วไม้มันแก่จัดปวกอะไรก็เลยไม่ขึ้นนะขนาดจมดินอยู่ไปครึ่งลำแล้วนะยังไม่เป็นไรเวลาเอาขึ้นมาก็ยังดีเหมือนเดิม
อ๋อ เนาะ เหมือนเนื้อไม้รักษาตัวเอง
เมื่อน้ำไม้มันรักษาตัวของมันเองรักษานี่เวลามาขัดมาปัดมาถูอะไรมันก็จะ ขึ้นเงา
ครับ พระดีมีอยู่ทั่วไทยนี่อีกองค์หนึ่งไง อยู่ในเมืองสองแคว หลวงพ่อสำลีของเราแน่แท้ หลวงพ่อสำลีของเราแน่แท้ วัดราชน้องแม่พี่น้องมาหากัน กำลังใจเป็นสิ่งมงคล เชื่อว่าทุกคน ต้องมีไว้นั้น มาเที่ยววัดเป็นเรื่องสำคัญเอ้า มาเที่ยววัด
เป็นเรื่องสำคัญ
ทุกถิ่นเมืองไทยนั้นมีวัดมากมาย อาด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 า ดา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 ดำตำตำตำอ้าวยกมือสาธุสาธุโชคดีเมืองไทยนะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง